เป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม โบว์ เมลดาโพสต์แคปชั่นนี้สื่อถึงอเล็กแน่นอน เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนเชียร์ให้คบกันอย่างหนักมากสำหรับคู่ของพระเอกอาเล็กธีรเดชและนางเอกสาวโบว์ เมลดา โดยก่อนหน้านี้อเล็กได้ให้สัมภาษณ์ว่ากำลังตามจีบโบว์ เมลดา และกำลังเริ่มเรียนรู้ศึกษาดูใจกันมาได้สองเดือนแล้ว และเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนห่างกันไม่กี่ชั่วโมง โบว์ เมลดาได้เดินทางมาร่วมงานอีเวนต์หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์และจบงานให้สัมภาษณ์เช่นกัน ซึ่งเธอได้บอกว่าอเล็กน่ารักตรงสเปคเป็นคนดี ลั่นใจหนูมีแต่เขา และล่าสุดในอินสตาแกรมของโบว์ เมลดา เธอได้โพสต์ภาพของตัวเองนอนอ่านหนังสืออยู่ในอ่างพร้อมแคปชั่นว่าจะอ่านหนังสือเล่มนี้ไปเรื่อยๆเลย ซึ่งหลายๆคนก็พอจะเดาออกว่าทั้งโบและอเล็กอาจจะตกลงเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์บางส่วน โอ้โห ไม่รู้จะโอ้โหภาพหรือโอ้โหแคปชั่นก่อนดีเลยครับน้องๆ หวังว่าพี่จะเจอกับหนังสือเล่มโปรดแล้ว ขอให้สนุกและมีความสุขกับหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มโปรด เชียร์เล่มนี้ค่ะ ยกให้เป็นหนังสือเล่มโปรดเลยไหมคะเนี่ย หนังสือเล่มนี้มาเห็นคงดีมากเหมือนพวกเราไอ้เต้า